ค่ะชื่อกนิกาหรือเปิ้ลค่ะ วันนี้มามาเรียนเคยมาเรียนกับพระอาจารย์เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์นะคะวันนี้พามาเป็นเพื่อนของแม่เลี้ยงนะคะพาแม่เลี้ยงมาเรียนเพราะแม่เลี้ยงอยาก อยากมาเรียนก็เลยพามาแล้วมีอีกหลายคนอยากมาเพราะว่าเขาเห็นเปิ้ลไป จากตอนที่เมื่อก่อนเปิ้ลไม่เคยมาเรียนจัดกระดูก เมื่อก่อนเปิ้ลไม่เคยมาเรียนจัดกระดูกพอเปิ้ลเรียนกลับไปชีวิตเปลี่ยนค่ะคือ แล้วก็ เหมือนเมื่อก่อนเราทำงานทุกวันไม่มีเวลาอะไรแต่มาเป็นหมอเนี่ยมีเวลาอยากไปไหนก็มาไปได้ตอนนี้มีเวลามาส่งแม่เลี้ยงเลยค่ะ มันเป็นอาชีพ มันเป็น มันเป็นอาชีพอิสระ จากเมื่อก่อนเราต้องแปดโมงไปทำงานห้าโมงกลับมาเนี่ยแล้วเมื่อก่อนเราก็นวดไทยแล้วมัน มันเหมือนระดับพยาบาลแต่ ตอนนี้มันเหมือนยกระดับเราขึ้นเป็นหมอแล้วค่ะเหมือนเป็นหมอ แล้วพระพระอาจารย์เหมือนให้ชีวิตใหม่เลยค่ะ แล้วก็ ไอ เรื่องลาเป้จะเล่าให้ฟังตอนนั้นเปิดใจคือตัวเองเป็นภูมิแพ้ คนที่คนอื่นไม่ได้กินแต่จะได้กินก่อนกินน้ำหอมกินอะไรเนี่ยคนอื่นไม่ได้กินจะได้กินก่อนก็เลยอยากรักษา พระอาจารย์เป่าให้ครั้งแรกฟืดโอ้โหแบบ คู่เลยแตกตุ้มแบบโอ้โหหงายหลังแล้วแบบ แล้วก็มีแบบว่ามีเหมือนพายุหมุนหมุนสีขาวเหมือนเอ้ยเราตายหรือเปล่าเนี่ยเราตายเหมือนเหมือนเราไม่มีตัวตนอ่ะเราตายหรือเปล่าเนี่ยเรามาอยู่ที่ไหนบนสวรรค์หรือเปล่าเนี่ยตอนนั้นอ่ะความคิดพอกว่าจะรู้ตัวอีกทีหนูคนมาเต็มข้างๆเลยเพื่อนเพื่อนที่มาเรียนด้วยกันนะมาช่วยนวดอะไรไม่รู้ แล้วก็ร่างกายนี่โอ้โหเหมือนอะไรแตกตุ๊บตุ๊บตับตับเย็นเย็นซ่าซ่าไปจากที่คนไม่มีเหงื่อก็จะมีเหงื่อไหลเต็มตัวเลยค่ะแต่ข้างในมันเย็นเย็นแต่ข้างนอกนี่เหงื่อเต็มเลยค่ะ ขอบคุณเจ้าครูที่ให้ชีวิตใหม่ค่ะ